สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ไก่จะพามาทำ ผัดไก่ใส่หน่อไม้นะคะ ใส่หน่อไม้ ส้มค่ะ มีไก่นะคะ แล้วก็มี หน่อไม้ดองนะคะ ผัดไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันเลยค่ะ เจ๊ไก่ตำแบบนี้นะคะตำพริกกับกระเทียมค่ะพริกแห้งกับกระเทียมนะคะ เราเจ๊ไก่ลงไปเลยค่ะใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ เอาพริกลงไปผัดเลยนะคะพริกกับกระเทียมนะคะ ด้านนอกฝนเริ่มตกแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาผัดพริกกับกระเทียมให้หอมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดของเรานั่นเองนะคะ ทำกินแบบสบายๆค่ะเพื่อนๆจ๋าอยู่เมืองนอกอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ หาอะไรได้ก็ใส่ หา ไม่มีก็ไม่ใส่ค่ะ หาอะไรได้ก็ใส่ไม่มีก็ไม่ใส่นะคะ เอาตามสไตล์เราเลยค่ะ เอาไก่ลงนะคะ พริกเริ่มฉุนแล้วนะคะเอาไก่ลงค่ะ เพื่อนๆจะ ไม่ใช้ไก่จะทำหมูก็ได้นะคะ ผัดใส่หมูก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากที่รอไก่ให้ของเราให้รับตัวหน่อยนะคะ ให้เหลืองหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไป เอา หน่อไม้ไปล้างน้ำนะคะ เรากลัวเขาจะเปรี้ยวไปค่ะ วาย วายอร่อยแน่เลยจามเยอะๆแบบเนี้ย เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดือดแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะหลังจากเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่ หน่อไม้ลงไปนะคะ และใบมะกรูดค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆหน่อไม้กับใบมะกรูด เราจะไม่เน้นหน่อไม้มากนะคะ เราจะเน้นไปที่ไก่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ไก่ว่าสีมันไม่แดง เราแอบใส่พริกแกงแดงนิดนึงนะคะเพื่อนๆ สีเขาจะได้ออกมาสดใสสักหน่อยค่ะ แล้วอันนี้เราแอบใส่นะคะเพื่อนๆเห็นไม่เห็นนะคะเราแอบใส่ค่ะ <laughs> แอบใส่พริกแกงแดงหน่อยนึงค่ะ ใส่ผงชูรสหน่อยนึงนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทานไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ผงคนอร์นิดนึงค่ะ พอกรุบกริบนะคะพอกรุบกริบ ชิมรสนะคะ เราลองชิมรสสิรสได้ยัง อ่อนเค็มหน่อยนึงนะคะเหยาะน้ำปลาค่ะน้ำปลาลงไปเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆสีเขาเราเติมพริกแกงลงไปหน่อยหนึ่งสีเขา ออกมาแดงหน่อยนึงแล้วค่ะสวยแล้วค่ะ รสชาติโอแล้วนะคะ รสชาติโอเคแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่เราหยดไปใส่ไปครั้งตอนนี้นะคะ เป็นผงกะเพราค่ะ ผงกะเพราแห้งค่ะ เราไม่มีใบกะเพรานะคะ เราก็ใช้ผงกะเพราแห้งนะคะ เพื่อนๆจ๋า เราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ รสชาติโอเคแล้วนะคะ รอเดือดอีกสัก ครู่เดียวค่ะ ครู่เดียวนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ ผัดไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ คลิปนี้เจ๊ไก่ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เจ๊ไก่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ